สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำไข่ข้นเบคอนกันนะคะ ถ้าใครไม่มีเบคอนก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ ก็ทำไข่ข้นทานธรรมดาก็ได้ค่ะ เราก็เอาเบคอนมาหั่น อันนี้ต่ายแช่เย็นไว้นะคะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็แล้วแต่ชอบเลย เราก็หั่นเผื่อไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องหดอีก ไข่ไก่นะคะ ต่ายใช้สามฟอง อันนี้เบอร์เล็กนิดนึงนะคะ ต่ายเลยใช้สามฟอง ถ้าใครมีเบอร์หนึ่งก็สักสองฟองก็ได้ค่ะ เราจะปรุงรสด้วยเกลือค่ะ นิดหน่อยปลายช้อนชา จริงๆ ถ้าฝรั่งเขาทำนะคะ เขาก็ปรุงรสแค่เกลือค่ะ แต่เราจะทานแบบไทยๆนะคะ ถ้าใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะคะ แต่จะใส่รสดีลงไปด้วยค่ะ หนึ่งช้อนชา เพิ่มแบบความหอม อ่า แล้วก็เป็นนมค่ะ ไม่มีไม่ต้องใส่นะคะ แต่จะใส่ลงไปด้วยค่ะ เพิ่มความนุ่มความฉ่ำ แล้วก็ลดความกระด้างของไข่ ใส่สักสองช้อนโต๊ะค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำตัวไข่ข้นกันเลย ใช้ไฟเนี่ยอ่อนๆเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวใช้ไฟแรงมากแล้วตัวเนยจะไหม้ได้ค่ะ ต่ายใช้เป็นเนยค่ะ อันนี้เป็นเนยรสเค็มนะคะ ถ้าใครใช้เป็นเนยเค็มก็ระวังเรื่องการปรุงเกลือในไข่ด้วยใช้ไฟอ่อนเลยนะคะ ถ้าใช้ไฟแรงเนี่ยเนยมันจะไหม้นะคะ เนยละลายพอร้อนแล้วก็ใส่เบคอนลงไป ถ้าใครไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะเสร็จแล้วค่ะ เราก็ใส่ไข่ลงไปเลย ค่อยๆทำไปนะคะ ไฟอ่อนๆเลยค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะ ค่อยๆคนตะล่อมตะล่อมเข้ามานะคะ ถ้าใครมีเป็นพายยางแบบทนความร้อนใช้แบบนั้นตะล่อมก็ได้ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่สวยนะคะ เราแค่ตะล่อมตะล่อมเข้ามา แค่นี้นะคะ เอาแค่แบบให้พอแบบเยิ้มๆไม่ต้องสุกมาก แค่นี้ก็ได้แล้วนะคะ ตัวไข่ข้นเดี๋ยวเราไปตักใส่ข้าวกันค่ะ จริงๆเท่านี้นะคะ เราก็ตักใส่ข้าวได้แล้ว เราอาจจะโรยต้นหอมนิดนึงนะคะ ตกแต่งด้วยผักชีนิดนึง พริกไทยค่ะนิดนึง แค่นี้ค่ะ เราก็ได้แบบไข่ข้นแล้วนะคะ แล้วเราก็ตักใส่จาน หรือว่าเราจะตักใส่จานแล้วเราค่อยตกแต่งหน้าก็ได้ อันนี้ต่ายทำให้ดูก่อนนะคะในกระทะเลย นี่นะคะ เราจะได้แบบไข่ข้าวไข่ข้นเนี่ยแบบเนื้อฉ่ำๆเลยนะคะ ไม่แห้งไม่แข็งไม่กระด้างค่ะ อืม